สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ไปชัยนาทกัน วันนี้เราไปชัยนาทกัน ถ้าพูดถึงจังหวัดชัยนาทนะ เพื่อนๆก็จะต้องรู้จักเขาว่า หลวงพ่อกรวยโฆสิตาราม นะ นี่คือเกจิลำดับต้นๆนะ ของจังหวัดชัยนาทและของประเทศเราครับว่า ก็ว่าได้ ท่านเป็นพระที่มีนะวิทยาคมสูง นะครับ ปลุกเสกพระ ล้วนแต่มีพุทธคุณที่แบบว่าพิสูจน์ได้ประจักษ์แก่ผู้เอาไปใช้ได้ว่า นะ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยทุกรุ่นทุก รายการเลยอะที่ท่านได้ปลุกเสกและอธิษฐานจิตลงไปเนี่ย ถือว่ามีพุทธคุณที่สุดยอดนะครับ นับวันยิ่งจะหายากหายากขึ้นหายากขึ้นยากขึ้น นะครับ เพราะคนที่นำไปใช้แล้วเนี่ย นะ คนที่นำไปใช้แล้วเนี่ย มันเกิดพุทธคุณไงมันเกิดประสบการณ์ไงผมต้องบอกว่าเวลาเราจะนะ เราจะดูพระเนี่ยนะครับ เราจะเก็บพระหรือเราจะบูชาเช่าหาเนี่ยเราก็ต้องดูในเรื่องของนะ พุทธคุณเป็นอันดับต้นๆด้วย ฉะนั้นนะครับ เหรียญไอ้พระของ ของพวกกรวยโฆสิตารามเนี่ยวัดโฆสิตารามเนี่ย แน่นอนน่ะนะครับเพื่อนๆวัตถุมงคลท่านน่ะทุกอันเลยอ่ะ ทุกรุ่นเลยอ่ะ นะ ล้วนแต่จะคนที่เอาไปใช้แล้วมันเกิดประโยชน์เอ้ยไปเกิดพุทธคุณเกิดประสบการณ์ที่ประจักษ์ชัดเลยอ่ะ ซึ่งเหรียญรุ่นแรกท่านนะว่ากันเป็นล้านๆอ่ะ เหรียญนะเหรียญนะ โอ้โหผมนึกว่า นี่แหละ นะครับนี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องไปแสวงหา นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องไป เก็บนะครับตามเก็บ เจอที่ไหนเพื่อนๆต้องรีบนิมนต์ท่านกลับวัดรีบนิมนต์ท่านกลับพื้นที่ของท่าน นะ นี่คือของดี นะครับนี่คือของดี ถ้าขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกรวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทและปลุกเสกและพระท่านทันยุคท่านเนี่ยนะ โอ้โหเพื่อนเอ้ยท่านได้ของดีท่านได้เก็บของดีแล้ว นะ เก็บของดีแล้ว นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆ อย่าปล่อยหลุดมือไป อย่าปล่อยหลุดมือไปนะ เชกเช่นรุ่นนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม เป็นสมเด็จสายรุ้งนะครับ ตัวนี้มีพิเศษขึ้นมานี้มันมีปกโพขึ้นมาด้วย ปกติถ้าพิมพ์คะแนนก็เป็นสายรุ้งแล้วก็เป็นหลังยันห้า แต่อันนี้พิเศษขึ้นมาหน่อย มีปกโพด้วย หายากเข้าไปอีก หายากเข้าไปอีกเพื่อนๆ นะครับ นะ เจอแล้วให้เก็บเพื่อนๆ เจอแล้วให้เก็บนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะมาดูพระกันก็ นะ ผมขอเล่านิดหนึ่ง นะ ก่อนจะมาดูรายละเอียดเรื่อง นะ ของพระ สมเด็จปกโพพิมพ์คะแนนของหลวงพ่อกลวยเนี่ย หลังยานห้าเนี่ยนะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อดีกว่า วันก่อนก็เคยพูดนะครับไอ้เรื่องเก็บพระเนี่ย เรื่องเช่าหาพระเนี่ย คืออย่าผมบอกได้หลายคลิปอะบอกว่าอย่าไปมุ่งในเรื่องของ การตลาดเรื่องความ โหกูต้องหาราคาถูกเพื่อจะได้ อะไรอ่ะจำได้ขายราคาแพงๆนะหรือว่าไปซื้อผ้าในราคาถูกๆแล้วเพื่อจะได้ราคาแพงๆวิธีคิดอย่างนี้อย่าคิดเลยเพื่อน เชื่อผมเถอะโอกาสที่เพื่อนจะได้เจอเนี่ยพระดีๆและพระแบบ นะ มันแค่ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ นะไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างบอกจะได้สมเด็จโอ้โหซื้อถูกแล้วจะได้สมเด็จราคาพระสมเด็จที่มีราคาแบบว่าเป็นหลายร้อยเป็นหลักล้านหลายล้านอย่างเงี้ย นั่นคือวิธีคิดที่แบบว่า ชาตินี้คงไม่ได้เจอคือได้มาก็คืออาจจะไม่ใช่ของแท้ นะครับ ถ้าท่านอยากจะได้พระของแท้ของดีจริงๆเนี่ยหนึ่งอะนะครับ ท่านต้องมีกำลังท่านอยากได้ของดีจริงๆท่านต้องมีเงินก่อน นะวิธีเก็บนะ ลองมีเงินสักหลายๆล้านนี่แล้วก็เช่าของแท้ของดีมาเก็บไว้ก่อน แล้วก็มันศึกษา นะต้องลงทุนก่อนแล้วก็เมื่อศึกษานะถ้าท่านมีกำลังนะนี่พูดถึงคนมีกำลังเงินนะมีกำลังทรัพย์ พระหลักแสนหลักล้านท่านมีกำลังทรัพย์ท่านซื้อมาเป็นตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างก่อน ฉันชอบพระแบบไหนนั่นก็ซื้อตัวอย่างตัวอย่างมาก่อน เพื่ออะไรเพื่อจะได้มาศึกษาให้มันเข้าใจนะท่องแท้ในเรื่องพิมพ์เรื่องเนื้อหามวลสารเรื่อง วิธีการสร้างการถ้าเป็นเหรียญก็เรื่องของการปั๊มตัดขอบตำหนิตรงไหนยังไงท่านต้องเรียนจากของแท้ท่านจะเรียนจากของที่มันมี ตำหนิถูกต้องนะครับพิมพ์ชัดเจนแล้วก็ไปซื้อกับใครซื้อกับคนที่น่าเชื่อถือซื้อกับเซียนที่เขามีความการันตีว่าของเนี้ยแท้แน่นอนดีแน่นอน นะนี่คือหลักที่หนึ่งถ้าท่านมีกำลังเงินนะ และอยากเก็บพระให้ถูก นะครับ ท่านต้องทำแบบนี้ หรือ นะ หรือ ท่านที่ยังไม่มีกำลังเงินมากพอแต่อยากเก็บอยากอยากได้หาพระดีๆมาโน่นนี่นั่น มาศึกษา ท่านจะต้องทำยังไงครับ ท่านต้อง สะสมเก็บเงินท่านอย่าไปซื้อของที่เขาคิดว่าเป็นราคาถูกแล้วมันใช่มันไม่มี เหรียญอเคจิอาจารย์แบบดังๆราคาแพงๆแต่ขายถูกๆนะ ขายในเว็บขายในโซเชียลอะไรต่างๆท่านอย่าไปซื้อบอกนี่ผมถ้าจะซื้อท่านเดินไปเจอหาดูและส่องกับมือดูกับตา และให้เขาการันตีให้ท่านว่าเป็นของดีของแท้ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยท่านต้องเก็บจากแทนที่ท่านจะเอาเงินไปซื้อของแบบพวกที่มันไม่มีนะหวังฟุกหวังฟุกแล้วรวมๆกันแล้วเป็นหลายหมื่นหลายพันหลายหมื่นหลายแสนเนี่ย แต่ไม่ได้ของดีเลยท่านเก็บเงินไว้ก่อน นะเก็บเงินไว้ก่อน เมื่อท่านมีเงินจำนวนก้อนนี้พอที่จะได้เช่าหาพระแท้ๆราคาพอไหวได้แล้วเนี่ยท่านก็ไปเช่า และเอามาเก็บเพราะเป็นตัวอย่าง นะ นี่คือข้อที่สองที่การที่จะต้องทำ นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ท่านยังคิดว่าเออได้หวังฟุกหวังอยากได้โอ้ไปแล้วไปเดินตลาดหรือไปซื้อของที่มันโฆษณาขายหรือทำคลิปขายกันใน YouTube ในช่อง Facebook Facebook อ่ะ หนึ่ง โอกาสที่ท่านจะได้ผ้าที่มันเป็นผ้าแท้หรือผ้าดีเนี่ยผมจะบอกให้ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือแม่งก็เก๊หมดแหละเชื่อผมเถอะ นะครับ นะครับนี่คือหลักที่ต้องคิดกันดีๆนะเพื่อนๆเงินร้อยหนึ่งสมมติว่าท่านเก็บไว้ทีละร้อยทีละพันทีละพันท่านได้เงินหมื่นท่านไปซื้อผ้าหลักหมื่นก็มี นะถ้าอยากได้หลักแสนให้เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ไปขอเช่าเขา เขาแบ่งให้ แล้วเขาการันตีให้ด้วยนี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องคิดและต้องทำ นะครับการเก็บพระมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย นะบางทีมีเงินยังหาพระไม่มีก็มี นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากจะเรียนรู้ เราต้องเรียนรู้จากข้อมูลที่มันเป็นจริงข้อมูลที่มันน่าเชื่อถือได้ว่านี่คือสิ่งที่เขาพูดมาและเขาเอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่การันตีได้ก็คือดูจากคนที่มีการสะสมพระที่ถูกต้อง นะ เป็นเซียนที่มีพระเครื่องมีหลายๆอย่างมาให้เราดูเป็นคนที่นะชี้ตำหนิชี้ชัดนี่ก็คือบุคลากรที่เขามีความรู้ที่ชัดเจน อย่าเสพสื่อที่มันแบบว่า นะเอาแต่สิ่งที่ไม่ดีแล้วพูดโจมตีด่าคนโน้นคนนี้ไอ้อย่างนั้นไม่ถูกต้องแล้วไม่มีของดีหรอกเชื่อผมถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นของดีคุณก็จะไม่ทำคลิปแบบไปด่าคนโน้นคนนี้เขาหรอกคุณก็เอาไปขายแล้วได้เงินดีกว่า พวกนี้คือสิ่งที่มันสะท้อนความคิดนะครับสะท้อนวิธีการกระทำของบุคคล ถ้าคุณมีของดีหรือคุณมีของที่มันเป็นของแท้ของใช่ของที่ได้จาก นะ การผลิตที่ถูกจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีการมาพูดด่าว่าใครหรอกเขามีเขาเก็บเงียบเก็บเงียบเก็บเงียบ นะ ไอ้ที่ออกมาโวยวายหรือทำคลิปว่าคนโน้นทำคนนี้เอออย่างนี้ไม่ถูกอันนั้นไม่ใช่อันนี้พิมพ์นี้ไม่ตรงนั้นนั่นคือสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ใช่แล้ว นะครับ ไม่ใช่แล้วนะนี่ลองหลักพิจารณาถูกต้องยังไงเพื่อนก็ลองพิจารณากันดู นะครับโอเคเดี๋ยวมันยาวไปเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อคลิปหน้านะมาดู หลวงพ่อกลวยกันดีกว่านะอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์คะแนนนะเพื่อนๆนะพิมพ์คะแนนเห็นไหม แต่อันนี้มันเป็นปกโพนะครับเป็นปกโพพิมพ์คะแนน นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับจำพิมพ์จำเนื้อจำ รูปลักษณ์ของพระให้ได้เพื่อนเจอแล้วจะได้นิมนต์ท่านกลับวัด นะเป็นของดีแน่นอนท่านหลวงพ่อปลุกเสกแน่ นะครับ และเป็นสายลุงเนี่ยนะมีเกจิไม่กี่รุ่นกี่องค์หรอกนะครับที่ทำแบบนี้ออกมานะในยุคต้นๆเนี่ย มีหลวงพ่อแพรองค์หนึ่งแหละนะครับแล้วก็ หลวงอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ของ เจ้าคุณนอมาอีก นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆดู นะนี่เขาเรียกยันห้า นะยันห้าพระองค์ แล้วมียันกำกับนี่ดีนะดีนะ ผมว่าแค่ยันนี้ก็นะครับ แค่ยันนี้ก็ไม่ธรรมดาละเพื่อนๆนะลองดูเจอแล้วให้เก็บและนิมนต์กลับวัด นะถึงพระจะไม่ได้แพงมากมายแต่ได้ของดีเพื่อนผมบอกแล้วไง นะเดี๋ยวคลิปหน้าเลยมาคุยกันว่าไอ้ข้อที่สามที่สี่จะเป็นยังไงเวลาเก็บพระจากข้อที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ นะถ้าเรามีเงินเราก็หาของที่มันมีราคาแพงได้นะครับแล้วก็เก็บเป็นตัวอย่างนะเช่าหากับเซียนที่น่าเชื่อถือหรือคนซื้อที่คนขายน่าเชื่อถือ กันจะได้ของดีไปเก็บและไปศึกษาพอศึกษาได้แล้วท่านก็ไปหาของ ศึกษาให้ท่องแท้นะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจออีกคลิปนี้มันจะยาวไป นะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อคลิปหน้าเดี๋ยว นะสวัสดีครับเพื่อนๆ